ตอนนี้น้องนิดาอยู่ที่คอกวัวน้อยๆของเราค่ะหลังสวนนั่นเองบ้านสวนของขวัญสวัสดีค่ะอีกหนึ่งคำถามที่บ้านสวนพบบ่อยมากๆเลยนะคะที่ว่าวัวแพงทำอย่างไรวัวถูกทำอย่างไรเนาะความจริงที่สวนนะคะเลี้ยงวัวเป็นเงินเก็บค่ะเวลาสั้นๆเข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะ วัวเลี้ยงนี่ไม่ยากนะคะแต่ตอนที่เลี้ยงวัวนี่โคตรยากเลยค่ะ <laughs> เวลาทำฟาร์มค่ะรายได้หลักก็มาจากการขายวัวใช่ไหมขายลูกวัวที่ผลิตออกมาส่วนขี้วัวหรืออื่นๆคือรายได้เสริมค่ะแล้ววัวแพงล่ะทำอย่างไรก็ตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยนะคะว่าวัวแพงก็ต้องขายค่ะแล้ววัวถูกเล่าทำอย่างไร คำตอบก็กวนๆเลยนะคะก็คือแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงค่ะก็คือว่าวัวถูกก็ซื้อค่ะวัวถูกให้เก็บทำฝูงนะคะวัวถูกให้ซื้อนี่เป็นเรื่องจริงนะคะวัวถูกลงราคาอยู่ในช่วงที่จับต้องได้ราคาแบบเกษตรกรค่ะอย่างที่ชอบพูดกันเนาะเลือกวัวที่ชอบในลักษณะที่ต้องการเลือกสายพันธุ์ที่ตัวเองเคยอยากได้เลือกตัวที่ถ้าเป็นช่วงราคาแพงๆนะคะอาจซื้อไม่ได้แต่วันนี้อาจซื้อได้ สองถึงสาม ตัวเลยทีเดียวมันเป็นช่วงที่เอ่อ มันเป็นช่วงของการซื้ออะเนาะและมาถึงช่วงที่เราเก็บเพื่อขยายฝูงได้เลยนะคะเวลาหมดแล้วไว้เดี๋ยวมาคุยกันใหม่เนาะเจาะลงลึกพี่ๆที่สนใจกดติดตามสั่นกระดิ่งติ้งๆไว้มาพบมาคุยกันใหม่นะคะกับผู้หญิงทำสวนผู้หญิงเลี้ยงวัวค่ะว่าเป็นอย่างไรยังเป็นกำลังใจให้พี่ๆเช่นเคยนะ